คลิปนี้ จะพูดถึง Model ของเดลคาร์เนกีนะครับ นั่นก็คือตั้งเป้าหมาย หาวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ลงมือทำหรือว่าลงมือปฏิบัติ สัญญากับตัวเองว่าไม่สำเร็จไม่เลิก เมื่อประสบความสำเร็จแล้วต้องให้รางวัลตนเองนะครับ ก็นำไปเปรียบเทียบกับการที่ จะไปไหว้พระก็ดี สวดมนต์ก็ดี หรือว่าไปไหว้พระเก้าวัดนะครับ ตั้งเป้าหมายของชีวิตก็คือว่าคุณต้องการอะไร และก็ขอพรจากพระ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ไปกราบไหว้นะครับ กลับมาจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระแล้ว คุณก็ต้องปฏิบัตินะฮะตั้งใจมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นๆ สัญญากับพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าจะมุ่งมั่น ตั้งใจและก็ทุ่มเทจนกว่าจะสำเร็จ นะครับ และก็สุดท้ายไม่สำเร็จจะไม่เลิกนะครับ ถ้าจะให้ แน่นแฟ้นเพื่อจะได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็น่าจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระด้วยว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติ ตามที่กล่าวไว้อย่างเคร่งครัด ถ้าไม่ปฏิบัติตามขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันประมาณนี้แหละนะครับ นี่ก็เป็นหนังสือนะครับ หรือว่าขอขอบคุณหนังสือเปลี่ยนปัญหาเป็นประโยชน์ของ คุณสมคิดระวังกุลนะครับ